สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม นะครับ ชมบารมีต้น แม่ตะเคียนนะครับท่านผู้ชม ที่เขาขอโชคขอลาภนะฮะถูกหวย โอ้หมาก็หอนดีจังเลย นะครับขอโชคขอลาภได้นะครับ เรื่องราวของโชควาสนาเนี่ยมันอยู่ที่ดวง นะครับดวงคนถ้าจะถูกเลขถูกเบอร์ ก็เรียกว่ามีบุญ นะครับอันนี้เรา ส่งแม่ตะเคียนอยู่นะครับ ท่านผู้ชมชมไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผู้ชมที่ชอบเลขเด็ดต่างๆ หาเลขเด็ด นะครับ ไม่ทราบว่าท่านอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูโดยรอบก่อนว่ามีเลขอะไร ถ้าใครขอเลขขอเบอร์ก็อธิษฐานเอาขอให้รวยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมส่องดวงจิตดวงวิญญาณก่อนเชิญท่านก่อนนะครับ ต้นตะเคียนนี้สูงมากเลยเห็นไหมท่านผู้ชม สูงเท่ากับอาคารเลยนะ อาคารนี่เท่าไหร่เนี่ยสูงเยอะมากเลย มีสองต้นด้วยกันนะผู้ชม ต้นใหญ่มากอยู่ เนี่ยรอยเขาจุดธูปขอเลขขอเบอร์อยู่ เห็นไหมฮะ หาแป้งก็มี นะครับ ต้นสูงต้นใหญ่ เขาประกบไว้เนี่ยกระเทียนคู่เลยฮะท่านผู้ชม ยังไม่เห็นเลขเลย บอกตรงๆว่ายังไม่เห็นเลขเลย นะครับได้ยินไหมฮะ หมามันก็เห่า นะครับ ไม่เห็นเลขผู้ชม ไม่เห็นแม่ด้วยนะท่านผู้ชมชมฮะเดี๋ยวผมให้ผู้ชมชม เรายังไม่เห็นท่านเลยนะครับ นะฮะ อนุญาตครับเรายังไม่เห็นท่านเลยนะครับท่านยังไม่แสดงปาฏิหาริย์ให้เราเลยหรือท่านไม่อยู่แล้ว นะครับมีคนรบกวนเยอะ นะครับมีคนรบกวนเยอะท่านก็ไม่อยู่นะผมจะบอกให้ อันนี้เขามีตะเคียนคู่กันอยู่ ยังครับยังไม่เห็นนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ นักแล นะครับถึงเป็นต้นตะเคียนคู่ท่านผู้ชม แต่เรายังไม่เห็นปรากฏของท่าน ใครที่ชอบเรื่องหวยเรื่องเบอร์เนี่ย ขาดเสียไม่ได้นะครับ ท่านยังไม่ปรากฏนะครับ ให้ผู้ชมชมเลยถ้าไม่ปรากฏก็คือไม่ปรากฏนะฮะ ไม่มีคือไม่มีไม่แสดงท่านก็คือไม่แสดงนะครับท่านเราไม่เห็นท่าน อย่าบอกผู้ชมตรงๆว่าเราก็ไม่เห็นท่านเหมือนกัน ยังไม่เห็นเลยนะฮะยังไม่เห็น ผู้ชมเห็นไหมเรายังไม่เห็นเลย นะครับยังไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะนี่มีต้นหนึ่งนะครับ นะท่านผู้ชม นี่ก็โดยรวม ยังไม่เจอท่านเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงไหนเอ่ย นะฮะ ไม่เจอ คือท่านไม่อยู่แล้วนะครับคือท่านไม่อยู่ท่านไม่มีนะครับคือไม่เจอนะฮะเราพูดกัน ภาษาที่เราไม่เห็นนะปกติถ้าถ้าสแกนอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านอยู่ นะครับท่านอยู่ก็จะเจอนะครับก็จะเห็นถ้าไม่มีไม่เจอก็ไม่เห็น นะครับ ถ้าท่านไม่อยู่ คือไม่มีก็คือไม่มี นะครับถ้ามีก็คือมี ไม่เจอครับตรงนี้สรุปว่าท่านไม่อยู่ แล้วก็ไม่เจอด้วย นะฮะ ไม่เจอ ตรงนี้ก็จะไม่เจอ เดินเลยรอบเลยฮะ ไม่เจอ นะท่านผู้ชม ไม่เจอ ไม่มีนะท่านผู้ชม สรุปว่าท่านไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว นะครับ ท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ นะครับท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่มีนะท่านผู้ชม ผมเลยไม่สแกนต่อแล้วครับเพราะท่านไม่อยู่นะสรุปว่าท่านไม่อยู่เดี๋ยวเราไปหา มุมใหม่ นะมุมใหม่สแกนใหม่นะครับ อันนี้ท่านไม่อยู่ นะอันนี้อยู่ท่าริมน้ำ นะครับ ไม่อยู่ อันนี้จะเป็น นี่ฮะ ถ้าไม่อยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปที่นึงแล้วกัน